สวัสดีครับพบกับรายการเก่งหลังเกมส์สรุปประเด็นเซ็ตนะครับวันที่ ยี่สิบ เดือน หก ปี สองพันยี่สิบห้า ครับพบกับผมริววชิรกรนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ Krungsri Securities ครับวันนี้นะครับ SET Index นะครับปรับลงไป หนึ่งจุดหนึ่ง จุดนะครับลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ระดับ หนึ่งพันหกสิบเจ็ดจุดหกสาม จุดครับมูลค่าการซื้อขายครับ สี่จุดเก้าหนึ่ง หมื่นล้านบาทโดยจำนวนหุ้นที่ปรับลงครับมี สองร้อยสี่สิบ บริษัท หุ้นที่ปรับขึ้นมี สองร้อยสิบแปด บริษัทครับโดย sector ที่ปรับลงกดดัชนีครับคือกลุ่ม ไอ ซี ที นะครับ True กลุ่ม Electronics Delta ส่วน sector ที่ปรับขึ้นครับคือกลุ่มธนาคารครับ KBank เค ที บี และกลุ่ม Transport เอ โอ ที ครับ คราวนี้ไปดูหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นในวันนี้นะครับกลุ่มแรกครับ พี เอส แอล นะครับลบไป สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ที ที เอ ลบไป หนึ่งจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ Sino นะครับลบไป สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ โดยหุ้นเรือเทกองและคอนเทนเนอร์นะครับปรับลงตอบรับ ดับเบิลยู ซี ไอ พลิกนะครับปรับลงสัปดาห์แรกลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ week on week อยู่ที่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญต่อ ซี ซี เอฟ ที รวมถึงดัชนีค่าระวางเรือ บี ดี ไอ นะครับลบไป หกจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ day on day ปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด จุดครับต่อมาครับ KBank ครับบวกไป สองจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ครับ เอส ซี บี บวกไป ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับโดยหุ้นกลุ่มธนาคารนะครับปรับขึ้นตอบรับจิตวิทยาบวกจาก หนึ่ง นะครับธปทนะครับประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับความเห็นชอบให้จัดตั้ง Virtual Bank นะครับคือ เค ที บี กับ เอส ซี บี นะครับ สอง ยู เอส Bond Yield เช้านี้นะครับอิงระยะสั้นอายุ สอง ปีเนี่ยแกว่งตัวอยู่ที่ระดับ สามจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ครับเช่นเดียวกับอายุ สิบ ปีนะครับปรับขึ้น สาม บิปส์นะครับที่ สี่จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดย top pick ของเราคือ เค ที บี และ KBank ครับ ต่อมาครับ บี เอ นะครับลบไป ศูนย์จุดแปดเก้า เซนต์ครับโดยนักวิเคราะห์ของเรานะครับมอง negative ต่อยอดนักท่องเที่ยวรวมสัปดาห์นะครับยี่สิบ สองพันยี่สิบสี่ ทับ สองพันยี่สิบห้า เก้าถึงสิบห้า มิถุนายน ศูนย์จุดห้า ล้านคนนะครับลบ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year ลบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ week on week นะครับอัตราหดตัว year year นะครับแย่ลงจากสัปดาห์ก่อนครับลบ สี่เปอร์เซ็นต์ year on year จากนักท่องเที่ยวมาเลเซียหดตัวแย่ลงจากสัปดาห์ก่อนยอดนักท่องเที่ยวสะสมครับหนึ่ง มกราคมถึง สิบห้า มิถุนายนนะครับ สิบห้าจุดห้าสอง ล้านคนลดลงลบ สี่เปอร์เซ็นต์ year on year เรายังคาดยอดนักท่องเที่ยวปี สองพันยี่สิบห้า นะครับจะทรงตัว year on year ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบหก ล้านคนคงคำแนะนำนะครับคงน้ำหนัก neutral กลุ่มการบินแล้วก็ยังเลือก บี เอ นะครับเป็น buy นะครับ target price ยี่สิบสามจุดห้า เป็น top pick ของกลุ่มครับ สุดท้ายนะครับ มากุโร่นะครับวันนี้บวกไป สองจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ครับโดยนักวิเคราะห์ของเรานะครับออกบทวิเคราะห์ กลุ่มร้านอาหารนะครับโดยยังคงคำแนะนำซื้อสำหรับ โอ เค เจ นะครับและมากุโร่จากแนวโน้มการเติบโตระยะกลางที่แข็งแกร่งด้วยกลยุทธ์ขยายสาขาและพัฒนาแบรนด์ใหม่ในเครือที่ช่วยชดเชยยอดขายสาขาเดิมที่หดตัวได้ครับส่วนวันนี้เก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ